เสียดายบ่ได้อยู่ร่วมบุญกับอีหลาน้อยซ้ำพี่น้องเอ้ยขนาดตั้งใจไป ตั้งใจไปก่อนหน้าตั้งสองมื้อเนาะจ้ะเนาะบ่ได้อยู่ซ้ำเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินจ้ะเหตุจำเป็น ก็เลยได้กลับซ้ำพี่น้องโอ้เสียดายคัก อยู่งานกับพ่อพี่ๆน้องๆ ช่อง เจ วัน เจ ทู แล้วก็กลุ่มแฟนคลับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะมิตรภาพดีๆอบอุ่นค่ะดีใจหลายกะบรรยากาศอบอุ่น ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะบ่ว่าจะเป็นแม่น้อยพ่อเอกพ่อการชัยหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะพ่ออาชิตะพ่ออาชิตะก็น่ารักมากค่ะพี่น้องพ่อหมวดจุ๋มหลายๆช่องหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็พี่ๆน้องๆ เจ โอ วัน เจ โอ ทู ได้ไปพ้อกัน มิตรภาพที่ดีๆ พี่น้อง เสียดายอยู่จ้าขนาดตั้งใจไว้ก่อนหน้านั้นตั้งหลายมื้อก็ตามที่พี่น้องเห็นคลิปยายรัดลงอยู่ดอก ตั้งใจคักงวดนี้เพราะว่าตั้งใจอยากไปเอาบุญนำอีหล่าอยากไปเฮ็ดบุญวางแผนไว้แต่เนิ่นๆเพราะว่าอาชีพยายรัดนี่ก็เดินทางดุได้ไปนั่นมานี่ดุบางที่ธุระด่วนๆเฮาก็ต้องไปจังซี่นะพี่น้องแต่ว่างวดนี้จังได๋ก็คิดว่าชัวร์คิดว่าสิได้อยู่คิดว่าสิได้ไปถวายกฐินนำอีหล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็บ่ได้อยู่จ้ะได้กลับมาตั้งแต่คืนวันที่คืนแลงวันที่หนึ่งเนาะแลงวันที่หนึ่งเพราะว่าเพิ่นสิถวายกฐินวันที่สองก็ไปเบิ่งโชว์อีหล่าอยู่สุรินทร์แล้วก็เสียดายคักค่ะเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้อยู่แล้วก็เช้านี้พี่ๆน้องๆเพิ่นก็ถวายสิไปถวายกฐินเพิ่นกำลังตั้งต้นตั้งกองกันโอ้ยเสียดายคักเลยได้ตั้งแต่ไปไล่เบิ่งคลิปเพิ่นได้แต่ไปเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นเนาะเจ้าของก็ได้เดินทางกลับ คือมีปัญหาที่เฮาต้องได้มาเคลียร์เองนะพี่น้อง อยู่ก็อยู่บ่ได้บ่สามารถอยู่ได้ตอนแรกก็ว่าจะฝืนอยู่ล่ะจ้ะก็อยู่บ่ได้ก็ต้องได้กลับก็เป็นปัญหาส่วนตัวเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานกับธุรกิจยายรัตนี่ล่ะที่ต้องได้กลับมาเคลียร์เองบ่กลับมาก็บ่แล้วก็เป็นห่วงทีมงานทางนี้นำเป็นห่วงทีมงานที่นอนนำคันอยู่ก็คือมันหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะที่จริงก็ตั้งใจอยากอยู่คักแต่ว่าก็บ่สามารถอยู่ได้ก็เลยได้กลับมากับพ่อบ้านเสียดายคักอยู่แต่ว่าก็ ดีใจประทับใจที่ได้ไปครั้งนี้แม่นบ่ได้อยู่จนจบงานกะ ก็มีความประทับใจหลายค่ะได้พ้อ หลายๆท่านมิตรภาพดีๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่อยู่ในงานเนาะบ่ว่าจะเป็น สอลงทะเบียนเพิ่นก็ดูแลดี ดูแลดีจ้าแล้วก็คุณหมอสาวกสินทินกะใส ช่องพี่พงษ์ JO ทู ก็เป็น อ้ายฮักที่ รู้จักกันที่ตามกันมาตั้งแต่ไปอบรมจ้าแล้วที่สำคัญกะ เสียดาพาลุยเนาะจ้าเนาะเพิ่นดูแลดี พี่เสียดาเพิ่นดูแลดีพาไป พักไปหยังอยู่บ้านเล่าตั้งแต่ คืนที่แรก ไปกะดูแลดีน้องบุมมี่กะมานำกันเนาะน้องเดช ไปพ้อพี่ๆหลายๆช่องช่องแม่แสง ช่องพี่น้อมช่องพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยช่องนาจอยแฟนเพิ่น หลายๆท่านไล่บ่หมดพี่น้อง แต่ละช่องแต่ละ คนนี่ที่ยูทูบเบอร์นี่ไป พ้อกันนี่ประทับใจจ้า เห็นกันนี่รู้สึกว่า อบอุ่น จ้าอาจารย์แม่ก็น่ารัก ไปเห็นกัน ที่สำคัญพออาชิตะเนาะค่ะเนาะให้คำแนะนำ หลายๆอย่างแล้วก็ เฮียช้างจ้าก็ขอบคุณหลายๆก็ ฝากยาวๆขอบคุณมาในคลิปนี้ น่ารักทุกๆท่านค่ะหลายๆช่องหลายๆ หลายๆท่านบ้านฮักฟ้าใส หลายๆบ้านเนาะค่ะเนาะที่ไปพ้อกัน ก็มีความอบอุ่นสนุกสนานชื่นมื่นไปตามๆกันเนาะ ก็ไป น้องต่อก็ไปจ้าน้องต่อช่องเป็นต่อ กันหลายๆช่องจ้ากันไล่กันมาหมดละพี่น้องมืดฟ้ามัวดิน อบอุ่นคัก บ่เคยพ้อ หลังจากที่ตามอีหลามาหรือบ่เคยพ้อ เหตุการณ์จริงบ่เคยพ้อ ประสบการณ์ที่น่าประทับใจที่อบอุ่นแบบนี้ ก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ แต่ว่าก็มีเหตุด่วนที่ต้องได้กลับมา เนาะจ้ะเนาะ ทีมงานเฮาก็ปล่อยปะเพิ่นบ่ได้ก็ต้องได้มาดูแลมาเบิ่ง ทางนั้นก็เสียดาย ก็โอกาสหน้าก็คิดว่าจะจะบ่พลาดก็สิพยายามไป ไปตามไปอันนี้เพราะว่ามักเป็นทุนอยู่แล้วล่ะ มักอีหลาเป็นทุนอยู่แล้วโดยเฉพาะพ่อบ้านนี่โอ้ย เอฟ ซี พันธุ์แท้ เอฟ ซี ตัวยงของบอสโจของสาวน้อยจ้าตามมาแต่แรกๆเลยเพิ่นประทับใจบอสโจหลายเพิ่นมักหลายบอสโจคือไอดอลของเพิ่นเพิ่นมักพี่น้อง แล้วก็แต่ส่วนยายรันนี่เป็นคนมักหมอลำมักม่วนมักไปเราก็พาไป แต่เราบ่ค่อยเบิ่งหน้าเวทีเราจะไปเบิ่งใน ออนไลน์เอาเพราะบ้านเรามักแบบนั้น แต่ว่ายายรันมักสดๆมักแต่เล่นแต่หน้าฮ้านพุ่นล่ะพี่น้อง นี่ก็ อาการภูมิแพ้ก็ กำเริบอีกก็จะได้ไปหาหมอประจำอยู่จังหวัดอุดรเนาะค่ะเนาะก็จะเดินทางล่วงไปเลย เป็นหวัดค่ะ อาจจะเป็นที่พักผ่อนบ่พอ นอนน้อยนำ แต่ว่าก็สามารถค่ะก็ยืนหยัดแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องให้ได้กลับมาเคลียร์ มาคุย มาดูแลทีมงานเนาะลูกๆหลานๆลูกน้องอยู่ทางนี้ ก็ถิ่มป๋าบ่ได้พี่น้อง
ไปไปพักอยู่วัดเพิ่นก็ต้อนรับดีเนาะอยู่วัดก็เลย
หลายๆอย่างหลายๆแนว แม่นจ้าไปพักอยู่วัดก็โอ้ยวัดเพิ่นก็สะอาดสะอ้าน เจริญคักวัดก็ได้วัดหนองคู พระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นก็เตรียมสถานที่ให้พักให้เซา จ้าห้องน้ำห้องในให้อาบน้ำ โอ้อบอุ่นประทับใจจ้างวดนี่ ได้รับการต้อนรับจากพี่ๆน้องๆ ยูทูบเบอร์แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะหลายๆท่านพ่อฮักหลายๆท่าน ที่ ดูแล แล้วก็ เป็นมิตรภาพดีๆที่ที่ประทับใจ ที่ประทับใจที่เฮา บ่คิดว่าสิไปพ้อจั่งซั้นจ้า ใจเดียวกันแต่ละคนมานี่ใจเดียวกันฮักอีหล่า นำกันฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานทุกๆท่านก็ ก็รู้สึกประทับใจจ้า แล้วก็ เสี่ยอิ่มเนาะประธานรุ่น เจ โอ ทู อีกผู้หนึ่งซึ่งก็ ดูแลยายรัดมาตลอดดูแลมาแต่ใดเท่าใด มีหยังก็ถามน้องเพิ่น ก็รู้สึกประทับใจค่ะก็ขอบคุณยาวๆ ในคลิปนี้ล่ะแล้วก็ อยากบอกว่าประทับใจกับทีมงานประทับใจกับ บ้านฮักพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนที่ ที่ไปพ้อกัน บางท่านก็บ่ได้พ้อแต่ว่ากะ แต่ละคนก็มีใจเดียวกันเหมือนพี่ช่องแฟนคลับพี่เอกเนาะค่ะเนาะ เจ โอ ทู นำกันที่ไปอบรมตั้งแต่รอบแรกนำกันกะ เราก็เสียดายเราก็อยากมา พี่เอกก็ได้แล้วก็ เกาะติดสถานการณ์อีหลาอยู่พุ่นละ สถานการณ์ เพลงเนาะรุ่นรุ่นเพลง สาวส่ำน้อยคอยฮัก โอ้แต่ละคนก็หัวใจเดียวกันค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆท่านเนาะ มิตรภาพดีๆที่ได้พ้อกัน ม่วนเพื่อนเด้อเจหมูเด้อเจหมู เจ โอ ทู พี่สอลงทะเบียนน้องต่อพี่พงษ์บุบมี่ พี่เสียดาเนาะจ้ะเนาะน้องเดช หลายๆช่องหลายๆคนค่ะที่ไปพ้อกัน ม่วนเพื่อยายรันเด้อเสียดายคักเสียดายคักแต่ว่าก็ต้อง ได้มาดูแลเบิ่งแยงทางนี้ที่ ขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ประทับใจหลายค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ